สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันนันทรบุญมาทันนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา คณะครุศาสตร์ เอกคอมพิวเตอร์ศึกษา ปีสองนะคะ ค่ะ ในฐานะที่ดิฉันก็กำลังศึกษาอยู่ในคณะครุศาสตร์ ซึ่งก็หมายถึงครูนั่นเองนะคะ มีจุดมุ่งหมายในชีวิตว่าอยากจะเป็นครูนั่นเอง ซึ่งมีคำถามที่ว่าทำไมโลกนี้ต้องมีครู ครูมีความจำเป็นอย่างไรต่อสังคม และเทคโนโลยีมีความจำเป็นอย่างไรต่อครู ซึ่งสองคำถามแรกนะคะ จะมีคำตอบคล้ายกันค่ะ ดิฉันจะรวมทั้งสองคำถามนี้เข้าด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักคำว่าครูกันก่อนนะคะ ว่าหมายความว่าอย่างไร ครูมาจากคำว่าครุแปลว่าหนัก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษกำหนดให้ บุคคลที่ทำหน้าที่ในการสืบทอดและถ่ายทอด องค์ความรู้จากภายนอกที่มองเห็นและความรู้จากภายใน อีกทั้งความรู้ให้กระจ่าง และเป็นผู้มีหน้าที่สร้างบุคคลให้มีคุณภาพทั้งวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม สามารถดำรงชีวิต อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นกัลยาณมิตร ค่ะ ทำไมโลกนี้ต้องมีครู ที่โลกนี้ต้องมีครูก็เพราะว่าครูมีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าอาชีพทุกอาชีพนั้นย่อมมีความสำคัญต่อบุคคลและสังคมด้วยกันทั้งสิ้น ยากที่จะกล่าวอ้างได้ว่าอาชีพใดมีความสำคัญมากกว่ากัน แต่ถ้าเรามาพิจารณาเฉพาะวิชาชีพครูให้ลึกซึ้งแล้วจะเห็นว่า ผู้เป็นครูนั้นต้องรับภาระหน้าที่ต่อสังคมและชาติบ้านเมือง หากผู้เป็นครูปฏิบัติภาระหน้าที่ตนเองได้บกพร่อง ผลกระทบก็จะตกไปถึงความเสื่อมของสังคมและชาติบ้านเมือง ผู้ที่เป็นครูนั้นมีความสำคัญมาก เพราะครูเป็นผู้ปลูกฝังความรู้สึก ความคิด และจิตใจและพัฒนาเยาวชนให้มีความเจริญในทุกด้าน เพื่อให้เยาวชนเหล่านั้นเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป ความสำคัญของบุคคลที่เป็นครูที่มีต่อความเจริญของบุคคลและชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะชาติบ้านเมืองจะมีความเจริญมั่นคงอยู่ได้ ก็เพราะประชาชนในชาติ ได้รับการพัฒนาอย่างถูกวิธี การพัฒนาคนจะดำเนินไปอย่างถูกต้อง ก็เพราะมีระบบการศึกษาที่ดี และระบบการศึกษาจะดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก็เพราะมีครูที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าครูมีความสำคัญยิ่งต่อสังคม ที่จะช่วยพัฒนาสังคมให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ค่ะ และอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ว่าเทคโนโลยีมีความจำเป็นอย่างไรต่อครูนะคะดิฉันขอตอบได้เลยว่า เทคโนโลยีมีความจำเป็นต่อ ต่อครูก็คือว่าในปัจจุบัน เทคโนโลยีมีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่นะคะ มีความสำคัญด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งอาชีพครูนะคะ เนื่องจาก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและพัฒนาศักยภาพของเด็กนะคะ ค่ะ เพราะเทคโนโลยีในที่นี้ก็หมายถึงการค้นหาข้อมูลนะคะ การศึกษาจะต้องพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถรู้เท่าทันเทคโนโลยีและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ การนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในการเรียนการสอนนะคะ ก็คือหากครูรู้จักใช้ความสามารถนำมาพัฒนา ก็จะช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ คือว่าจะช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอน คือเด็กก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆ เพราะครูได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆไปสอนให้กับเด็กนะคะ เด็กก็จะก้าวทันกับโลกยุคใหม่ค่ะ และครูยังได้เป็นผู้ดูแลอบรมบ่มนิสัยสอนให้ศิษย์นะคะ มีจิตใจเมตตา มีศีลธรรม มีคุณธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่หาได้ยากจากการใช้เทคโนโลยีสอนเพียงอย่างเดียวค่ะ คือว่าถ้ามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เด็กก็จะได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆไปด้วยนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าครูก็นับได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมากในการให้การศึกษาเรียนรู้ทั้งในด้านวิชาการและประสบการณ์ตลอด เป็นผู้มีความเสียสละดูแลเอาใจใส่สั่งสอนอบรมให้เด็กได้พบกับแสงสว่างแห่งปัญญา อันเป็นหนทางแห่งการประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเอง รวมทั้งนำพาสังคม และประเทศชาติก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นวันที่ หก ตุลาคม จึงได้เป็นวันครูสากล เพื่อคนที่เป็นครูทั่วโลกที่เสียสละนำพาเราทุกๆคนไปถึงฝั่งฝันนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ